ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่เป้าหมายของเราแล้วนะคะ ที่เราจะมากางเต็นท์ แต่ว่า งงๆอีกแล้วว่ามาถูกทางหรือเปล่า ฮัลโหล น่าจะถูกแล้วนะคะ เพราะว่ามีแกะด้วยนะจ๊ะ เย้ ทุกคน เราน่าจะมาถูกทาง มีแกะด้วยนะคะเนี่ย บรรยากาศคนไม่มีเลย <laughs> วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราลา เราลาพักร้อนวันจันทร์นะคะ เราก็เลยมาวันอาทิตย์ได้ เราต้องค่อยๆลงไปนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กันที่ Lacoallinecampgroung นะคะ วันนี้เราจะมากางเต็นท์เล่นน้ำกันนะคะ ก็อากาศร้อนมากเลย วันนี้เรามาถึงประมาณบ่ายโมงของวันอาทิตย์นะคะ คนไม่มีเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่าค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศข้างนอกก็ เต็มไปด้วยแม่น้ำแล้วก็ภูเขานะคะ อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์นะคะ วันนี้ไม่มีคนเลย มาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศสวยมาก ถึงแม้จะร้อนไปหน่อย คอดำหมดเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวจะพามาดูเต็นท์โดมนะคะ อันนี้ ถ้าใครไม่อยากกางเต็นท์ไม่อยากมานอนแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะสบาย ตอนนี้ก็บ่ายโมงนิดๆนะคะ มันร้อนมากเลย เราก็เลยยังไม่ได้กางเต็นท์ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงค่อยกาง สุดยอด ร้อน พามาดูนะคะ ตรงที่เราจะกางเต็นท์ เยอะเยอะ เราจะกางใต้ต้น ต้น ต้นอะไรวะ ต้น หูกวาง ต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีเขาจะมีปลั๊กเขาจะมีปลั๊กให้เราด้วยนะ นี่ เห็นไหม อยู่คนเดียวเงาเงา ใต้ต้นหูกวาง ก็ที่นี่นะคะ ตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อยนะ แต่ตอนกลางคืนเขาบอกว่าเย็นนะที เดี๋ยวเราลองดูว่าคืนนี้ เราจะนอนแบบไม่มีพัดลม ได้หรือไม่ แต่ตอนนี้ต้องการพัดลม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็จะพามาเล่น อุ๊ย ที่ไหน มาเล่น Sup board นะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาเล่น ไม่เคยเล่นด้วยค่ะ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ ก็ต้องคอยดูกันไปนะคะ อ้าว ทำไมมันไม่ไปอ่ะ ไปไหน ไปสิ ไปสิ ตอนนี้เราก็เล่นไม่เป็นนะคะ เราจะนั่งไปก่อนนะคะ มันจะไปไหมอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็ลอยออกมาจากฝั่งแล้วนะคะ มันลอยไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไปดิ ไม่ต้องไปไกลหรอก อุ้ย ทำไมมันไม่ไปวะ ทุกคนคะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ เว้ยเว้ยเว้ย ฮัลโหลทุกคน เราอยู่กลางน้ำ อยู่บนแม่น้ำอันเว้งว้าง ทำไมทิศทางที่มันไปมันมั่วอย่างนี้วะเนี่ย กลับไป กลับไป ทุกคนคะ เรากำลังจะยื่น เยอะ ยืนยังไงวะเนี่ย โอ้ย กูจะยืนยังไงอะ เอ้ย ช่วยด้วย เฮ้ยอุ้ยขยับตัวไม่ได้เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละชิบหายละ ทำไมมันไม่ชินสักทีวะเฮียเฮีย อี แม่เจ้า เฮ้ย ทำไมดูเขาเล่นเหมือนมันง่ายวะ จงลอย จงลอย ไหวไปแม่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  มันไปทางไหนวะเนี่ย มันอยู่ที่เดิมเปล่าวะ ไว้แม่แม่แม่ หัวใจจะวาย ทำไมมันเหมือนไม่เคลื่อนไปไหนเลยวะเนี่ย นี่นะคะ การเล่นที่ถูกต้องใจต้องนิ่งโอ้ยเชี่ย ใจไม่นิ่งเลยค่ะ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ ขาสั่น อุ้ยตอนนี้นะคะเราก็ยืนอยู่กลางทะเลนะคะ เฮียน่ากลัวมากเลยค่ะไอ้เหี้ยขาสั่นไอ้เหี้ยขาสั่นไอ้เหี้ยขาสั่น ไอ้เหี้ยขาสั่น ช่วยด้วยแม่ ช่วยด้วย เอาไม่เจ้า ไอ้เหี้ยกูกลับยังไง จะกลับยังไง เอาไอ้เหี้ยทำไมมันหมุนมาทางนี้อะแม่เจ้ามันหมุนมาอีกแล้วอ่ะ เหี้ย แล้วกูจะกลับยังไงช่วยด้วยกลับไม่ได้ ช่วยด้วยกลับไม่ได้ แล้วแล้วเราก็ใกล้จะถึงฝั่งนะคะ จากที่ลอยและล่องมาเป็น เกือบครึ่งชั่วโมง นึกว่าจะกลับเข้าฝั่งไม่ได้ซะแล้ว ตอนนี้นะคะ เราจะพาไปดูน้องแกะ เอ๊ะ หรือแพะ หรือแกะ พี่คะมันจะกระโดดหาคนไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องอะไร
<laughs> กลัวมันเตะ <laughs> ทุกคนคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นน้องแกะ น้องแกะแบะแบะ เอ๊ะ แบะแบะ นี่นะคะ เขาก็จะปล่อยมันมาหากินหญ้า นะคะ ไว้ <laughs> แบะ เธอ เธอมาหากล้องหน่อยสิ ไม่ เธออย่ามาต่อยฉันนะ ไม่ เธอจะวิ่งมาหาฉัน ไม่ ฉันไม่ใช่ย่าจะมากินฉันทำไม ฉันไม่ใช่แม่เธอ ไม่ใช่แม่ ฉันไม่ใช่แม่เธอ นอนนะคะ น้องก็จะมาหากินหญ้านะคะ ฮัลโหล เธอ เธอสวัสดีกล้องหน่อยสิ ฮัลโหล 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 เอ๊ะ ไม่ได้ ไม่ใช่ เมื่อกี้นางเรียกฉันว่าแม่ นางเรียกฉันว่าแม่ด้วยอ่ะ แต่ฉันไม่ใช่แม่เธอ นางกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะคะเนี่ย อร่อยปะ เธอ อร่อยปะ อร่อยไหม คุยกับฉันหน่อยสิ เธอคุยกับฉันหน่อยสิ เขาไม่คุยกับฉันอะ กินอย่างเดียวเลยอะ เธออร่อยปะ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมอะ ฮัลโหล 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 สวัสดีเพื่อน เราเอง เราปูเป้ไง อืม นางมีความสามารถพิเศษกระโดดกิน ต้นฝรั่งนะคะ มาหยุดอยู่นี้ เราจะตามติดชีวิตแพะ เอ๊ะหรือแกะวะ แพะ ตามติดชีวิตน้องแพะนะคะ อร่อยไหม เดี๋ยวอุ้ย ตามหาแม่เหรอ จะตามหาแม่เหรอ เธอกำลังจะไปหาฝูงเธอใช่ไหม ฉันตามเธอไป ฉันจะตามเธอไป <laughs> นี่นะคะ นางก็จะมี เพื่อนฝูงของนางประมาณ สิบกว่าตัว เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มั้ง ประมาณราวๆเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล เอ๊ะ ฮัลโหล เธอ เอ้า เธอหันตูดให้ฉันทำไมเนี่ย เขาหันตูดให้ฉัน นี่ค่ะ ดูนะคะ แล้วนางก็จะกระโดดกินนะคะ เอ้ยเหรอ เหมือนจะโอ๊ยแม่ตกใจหมดอร่อยมาก อร่อยไหม อือฮะ นอนก็จะกระโดดกิน อืม ต้นอะไรวะเนี่ย แล้วนางก็กินหางตัวเอง ไปดีกว่า เราจะไม่รบกวนน้องเขากินแล้วนะคะ ปล่อยให้น้องเขากินไปนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพามากินข้าวนอกบ้านนะคะ เราไม่ทำอาหารนะคะ เราเตรียมมาจากบ้านแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อเช้า เพราะเราขี้เกียจนะจ๊ะ ทานข้าวนอกบ้านค่ะ อันนี้นะคะ ทอดมาจากบ้าน ไม่ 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 ทุกคนดูนะคะ มันมีตัวไหน เออ อยากกินข้าว ไม่ให้กิน มี มี มีคนจะมากินข้าวด้วย no โอ๊ย แล้วก็ยังไม่ยอมไปอ่ะ <coughs> เคยโดนเตะไหม กินข้าวกับน้องแมวนะ ในที่สุดนางก็เงียบ นอน กินแบบไม่สนใจกูเลย แหม เมื่อกี้อย่าร้อง โหล อย่างเงี้ยไม่สนใจกูเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะเข้านอนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ โอ้ยเนี่ย นี่นะคะสภาพไข่ที่เราแคะออกมา สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากการ์ดเสียไป ตอนนี้เรา ลอยลำมากลางทะเลใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้วนะคะ โอ้โหแม่เจ้า มันดีอะไรเช่นนี้ กลางทะเลนะจ๊ะ ไม่จกตานะคะ สวยมากจ้ะแม่จ้า เอาอุ้ยแม่มัน สวยมากจ้ะแม่จ้า รู้สึกคล้ายๆพายไหมนะคะ ต้านแดดต้านลม ลืมทากันแดดด้วยจ้ะ ฮัลโหล นี่นะคะ ข้างหลังเราก็จะเป็น โดมที่พักนะคะ ที่รีสอร์ทที่เรามาพักเมื่อกี้นะคะ Lacoallinecampgroung มีเรือให้พายด้วยนะ พันตีน ลง เหมือน กลับไปคราวนี้น่าจะดำมากๆเลยนะคะ อ่ะมันไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางนั้นทำไมวะเนี่ย อากาศดีดี เหมาะแก่การลอยทะเล อุ้ย หมอกระจาง ลอยทะเล แล้วมันก็ นี่นะคะ นี่นะคะก็คือ ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำ ภาพบนเรือนะคะ เราจะใช้ขาหนีบของเราอย่างนี้นะคะ เป็นการอะแดปไปภายในตัว บ้าจริงเชียว ร้อนขนาดนี้ มันก็ยังไม่สายมากนะ ก็ยังพอ มาพายเล่นได้ก่อนกลับ เดี๋ยวเราพายเรือเสร็จเราก็จะไปอาบน้ำขับรถกลับเลยนะคะ กลับ ไปทำงานที่เรารักกัน ต่อ นะจ๊ะ ไป ไปค่ะ ท่านผู้ชม ไปกลางทะเล ทะเล ทะเล ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไม่ใช่ทะเล อันนี้ไม่ใช่ทะเลที่ไหนอันนี้มันเป็น บึงหรือเปล่า แม่น้ำ เออ ไม่ใช่ เออ มันเป็นแม่น้ำ มันน่าจะเป็นแม่น้ำ อะไรสักอย่าง เราจะพายเรือหาแดดเท่านั้น เพราะมันจะทำให้เราถ่ายรูปแล้วหน้าเราขาวแล้วก็สวยนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่จะชอบถ่ายรูปหรืออะไรอย่างนี้ คุณต้อง มีครีมกันแดด และคุณก็ต้อง มันเป็นแบบหมอกๆอะค่ะ มันเป็นหมอกๆ ซึ่งแบบ มองไม่เห็นภูเขาแล้ว เมื่อเย็นยังมองเห็นอยู่เลย แต่ตอนนี้ก็มองเห็นเพียงแบบเงาๆลางๆ มันมีหมอกบัง โอ้ เมื่อคืนก็หนาวนะ หนาวอยู่นะคะเมื่อคืน หนาวจริงอะไรจริง อันนี้นะ คนว่ายน้ำไม่เป็นพายเรือไม่เป็นมันก็พายได้นะ มันพายง่าย มันไม่ได้พายยาก จริงๆ เนี่ยเราก็พายโง่ๆไป ไม่มีทิศ ไม่มีจุดหมายปลายทาง บ้าๆบอๆของเราคนเดียวนะคะ เรือไม่ล่มแน่นอน เพราะเรา เก่ง พักแล้วแหละ มันได้ยินเสียงเรือ เราจะพายเรือ กลับไป ตรงที่กางเต็นท์ เราก็จะไปเล่นแถวนั้นดีกว่า เพราะเราเล่นแถวนี้ไม่ได้ มันไกลเกินไปแล้ว พายเรือโง่ๆ พายเรือโง่ๆ โอ้โห ทรงผมใหม่ อย่างเกาหลี ยอก เนี่ยแล้วก็บ่นคนเดียว ท่ามกลางแม่น้ำภูเขา หนึ่งชั่วโมงนะคะ เมื่อวาน Sup board เราก็พายไม่ถึงชั่วโมงหรอก เมื่อยขาค่ะ แล้วก็สั่นขาสั่นด้วย มืดอีกแล้ว แบบนี้ จะต้อง เราจะต้อง พายไปหาแดด เอ้ย โอ้ย เสียงลงมาก่อน เอ้ย โอ้ย มันคือการออกกำลังกายต้นแขนดีๆนี่เอง โอ้ย ถ้าใครอยาก หนี ความวุ่นวายในกรุงเทพก็ มาพายเรือเล่นที่นี่ได้นะคะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ค่ะก็หลังจากที่เราพายเรือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับ นนทบุรีกันแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย